สวัสดีครับผมกายแคสเกมฮะ ที่มาเห็นในตอนนี้ก็คือไม่ได้มา นั่ง reaction อะไรงูนะฮะ ก็วันนี้ จะบอกสาเหตุ อยู่ดีๆก็หายเฮียไม่อยากเล่นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ก็ คงไม่มีใครอยากถามหรอกว่าช่องนี้หายไปไหนวะช่องนี้มันหายไปหายหัวไปไหนวะทำกลวยที่ไหนปะเนี่ย ทำไมไม่ลงคลิปต่อวะ ก็ ตอนนี้คอมผม เล่นเกม มันยาอ่อนไม่ได้ ขนาดเกม Roblox ที่โดนขึ้นที่ผมจะขึ้นชื่อให้มันว่าเป็นเกมล้อเลียนหรือเกมขี้ก๊อป ผมเล่นอยู่ก็ค้างเล่นควยอะไรก็ค้างทำเหี้ยอะไรก็ค้างชักว่าวก็ค้างไม่เกี่ยว ก็ทำเหี้ยอะไรก็ค้างหมดเลยนะฮะเล่นกับเพื่อนก็ค้างเป็นเหี้ยอะไรก็ค้างกูเล่นอีกแล้ว ก็ ค้างจนผมปวดหัว อ้าวแล้วถามว่าอ้าว ทำไมไม่เล่นเรียงเช่นน่ะ ถามว่ามีคนถามว่าถามจริงอะทุกวันน่ะตอนเนี้ยคลิปล่าสุดของเรียงเช่นได้ดูกันหรือยัง ถามแค่นี้แหละ ไอ้ที่ทำอ่ะ เพราะชอบ ผมไม่ได้เป็นพวกง้อคนดูนะ ไปดูเรื่องของมึงไม่ดูมึงก็ออกไปซะแค่นั้นอะเลิกติดตามกูด้วยอะ ถ้ามึงไม่อยากดูมึงเลิกติดตามไปเลยแต่ถ้าใครอยากติดตามก็ขอขอบคุณนะจากใจเลยจริงๆ เพราะว่า ไม่ค่อยมีกำลังใจจะทำหาอะไรเลยตรงนี้ แต่แคสเกมก็มีแต่ ไม่ว่างมีแต่ปัญหา วันแรก จะแคสเกม เสียงไม่สบาย เพ่เพ่ ไอ้น้ำกัน ไม่ก็ไม่สบายอีก จะแบบขึ้นมา เอ้ยกูจะพลาดคลิป เสียงไม่เป็นที่อะไรฮะไม่ได้เสียงตามที่ต้องการเพราะว่าไม่สบายอยู่เสียงก็เลยเปลี่ยนพอเสียงเปลี่ยนปุ๊บ อ้าวไอ้เหี้ย จบเลยทีนี้ พอเสร็จ กูจะแคสเกม เฮ้ยกายไปพัทยากับกูเปล่า โอเค ยังไงอะตอนนี้ไม่ค่อยอยากไป เขาอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างก็อยากอยู่บ้าน นะไปด้วยกันเถอะ โอเคป่ะผมก็ไปกับเขา ก็กลับมาก็ไม่เป็นไรเราก็กลับมาเราแคสเกมเราได้เราไม่ว่ากันใช่ไหมเสร็จปุ๊บ ไอ้เนี่ยแม่อยู่นะพ่อก็อยู่ด้วยวันนี้ใครๆเขาก็อยู่นะเดี๋ยววันนี้แม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ฮะ แม่อยู่บ้านอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่มีงานอีกนะผมต้องมีงานไปทำอีกนะตอนบ่ายสาม ก็คิดว่าวันอาทิตย์ก็คงเป็นวันที่น่าจะได้แคสเกมละ ตื่นมาครับ เอ้ยวันนี้แม่หยุดอีกวันหนึ่งนะเขวย เสร็จ พอวันจันทร์ วันนี้ ก็ อาบน้ำไปโรงเรียน ทำการซ่อมศูนย์ตามที่ต้องการ กลับมาก็ รู้ว่าคอมกูเป็นที่อะไรอีกแล้ว แล้วก็เป็นเลิกงานยามดีนะฮะที่เราจะทำการเปลี่ยนมันนะฮะ ก็ เราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องนี้ ไม่ได้ดูที่ความเท่เลย ความเท่ผมไม่สนมันเลย ก็เท่อยู่นะ ถึงมันจะเท่นะแต่ว่า ไอ้เหี้ยสรุปกูดูเพราะมันเท่ใช่ไหมคือมันไม่ได้คือมันก็เท่อะแต่ว่าผมไม่อยากดูมันเพราะว่ามันเท่หรอก ผมดูที่สเปคมันครับ CPU เป็น AMD FX 8300 Turbo 4.1 GHz 8 core นะฮะ ส่วนเมนบอร์ดเป็น ASUS MA 97 LE 2.0 SATA มันอ่าน SATA ปะวะ เป็น USB 3.0 นะแรม8 กิก ส่วนการ์ดจอเป็น GTX 750 Ti 2 กิก เป็นชุดน้ำปิด เคส Tsunami X Storm เฮ้ อะไรเนี่ย ฮาร์ดดิสก์320 กิก ส่วน power supply 580 ของ อะไรไม่รู้สักแม่งอะ USB มี Wi-Fi adapter ด้วย โอ้ดีดีดี ทั้งหมดอยู่ที่ราคา 12,000 นะฮะ สงสัยแพงเพราะตัว CPU แล้วก็ตัวเมมบอร์ดอีกฮะ ไหนจะการ์ดจอ แต่การ์ดจอนี่ไม่อะไรมากนะ แต่ว่าการ์ดจอ GTX 750 Ti 2 กิกมันไม่ใช่ อ่ะ มันก็แค่อัพมาเป็นรุ่นเดียวจาก 650 เราก็เลยจะเพิ่มมาเป็นGTX 1050 Ti 4 กิกอีก 3,500 จาก 12,000 กลายเป็น 14,000 13,000 14,000 นะฮะ 14,000 15,000 ก็ว่าไปไม่ใช่ดิ3,000เนี่ย 3,000 เพิ่มอีก ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ดิ 4,000 14,000 อัพตีไป 14,000 15,000 ครับ เราจะทำการซื้อเจ้าเครื่องนี้ อีกไม่นานเกินรอนะจ๊ะ เราจะเล่น เกมที่ ถูกหาว่าเป็นเกมที่ทำให้เครื่องกูแหลกอย่าง Dead by Daylight เราจะได้เห็นเกมใหม่ๆมากมายตามเข้ามาในช่องของเรานะครับผม ซึ่งเป็นการเปิดทางให้เราใหม่แล้วก็มาบ่นด้วยว่าทำไมกูถึง ก็มานั่งบ่นให้พวกมึงฟังนะฮะอย่างที่บอกครับผม ใครไม่ชอบมึงก็ออกไป แต่ถ้าใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณครับผมก็เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมีบริการพิเศษอะไรต่างๆให้ อาจจะเป็นไอดีแท้ก็ใครจะไปรู้นะฮะ ก็ใครชอบหรือไม่ชอบหรือยังไงก็เรื่องของมึงนะสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยกูบอกเลยกูขี้เกียจเลยขี้เกียจจะมา เอาใจคนดูไม่ชอบ